ส่วนความคืบหน้าคดีทนายตั้มฉ้อโกงมาดามอ้อยล่าสุดทนายสายหยุดเตรียมพบทนายตั้มในเรือนจำวันนี้นะคะจะเข้าไปพบทนายตั้มเพื่อไปขอถอนตัวออกจากการเป็น
อืม
ทนายในการทำคดีนี้
อืม ไม่เอาแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เอาแล้วนะคะหลังจากต้องรับแรงกดดันแล้วทนายสายหยุดบอกว่า เพราะว่าทนายตั้มที่ให้ข้อมูลอะไรหลักฐานมาทั้งหมดเนี่ย
อืม
มันไม่เป็นความจริงเป็นข้อมูลเท็จไม่ได้รับความจริงจากทนายตั้มก็เลยจะขอถอนตัวค่ะ
อา ครับ อืม
โดยนายสายหยุดเพ็งบุญชูหรือว่าทนายสายหยุดทนายความของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มรับผิดชอบดูแลคดีฉ้อโกงมาดามอ้อยหรือนางสาวจตุพรอุบลเลิศจำนวน71ล้านบาทนั้นนะคะบอกว่าวันนี้เวลา 8 โมงเช้าจะเดินทางเข้าไปเยี่ยมทนายตั้มภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเพื่อหารือข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีและยอมรับว่าที่ผ่านมาข้อเท็จจริงหลายอย่างที่ทนายตั้มให้ไว้เริ่มไม่ตรงจึงต้องเข้าไปหารือกับเจ้าตัวเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อจะแจ้งให้ทราบว่าสิ่งใดจริงหรือไม่จริงกันแน่จะได้รับทราบกันพร้อมกับระบุว่าในส่วนของหลักฐานเอกสารในคดี71ล้านบาทในการทำแพลตฟอร์มหวยออนไลน์มีประเด็นในเรื่องฉบับสัญญาเนื่องจากมีเอกสารจำนวนมากและตนเองมีเพียงเอกสารร่างสัญญา แต่ล่าสุดได้ทราบจากตำรวจกองปราบว่าที่ไปตรวจค้นสำนักงานกฎหมายของทนายสิทธาหรือว่าทนายตั้มเนี่ยพบว่ามีการแก้ไขไปแล้ว 2-3 ร่างตามที่เจ้าหน้าที่กู้มาได้ซึ่งฉบับที่ตนถืออยู่ทนายสายหยุดบอกว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อื
ก็เลยไม่แน่ใจเลยอยากจะถอนตัวแล้วนะคะส่วนเรื่องเงิน39ล้านบาทก็ได้รับคำยืนยันจากทนายตั้มว่าไม่ได้ไปเอาเงินเขามาแต่ทางคนขับรถของทนายตั้มกลับบอกว่า
มนะครับ
ทนายตั้มได้มา20ล้าน
ครับ
นี่จะเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายว่าต้องคุยกับทนายตั้มแล้วว่าสรุปทั้งหมดความจริงมันคืออะไรเพราะว่าข้อเท็จจริงตนก็ไม่ได้ยินจากปากของทนายตั้มนะแต่ว่ากลับได้ยินจากคนอื่นตลอดเลย
อืม
และที่สำคัญพี่สาวของภรรยาทนายตั้มบอกชัดเจนว่าเป็นคนรับเงินส่วนนี้ถ้าเป็นแบบนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการหลอกตนให้ทำคดีหรือไม่ทั้งนี้ทนายสายหยุดก็ยังบอกด้วยนะคะว่าจะไม่รับทำคดีนี้แล้วคงจะให้คนอื่นมาทำแทนซึ่งหลังคุยกับทนายตั้มในวันนี้ก็คงจะออกมาพูดคุยกับสาธารณชนโดยจะไปแถลงรายละเอียดที่รายการโหนกระแสที่พี่หนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรนะคะเดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันสรุปคือตอนนี้ถอดใจไม่ทำแล้วไม่เอาแล้ว
ครับ ครับ